ผมชื่อจุมพล เป็นผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ทางด้านการทำงานในแผนกต่อมไร้ท่อในโรงพยาบาลแห่งชาติมากกว่า ยี่สิบ ปีครับ และผมจะเปิดเผยความจริงถึงโรคเบาหวานที่อาจจะช่วยชีวิตคุณได้นะครับ คุณรู้หรือไม่ครับ ในกล้วยบวชชีหนึ่งถ้วยที่เป็นขนมหวานยอดนิยมในประเทศเรา มีน้ำตาลถึง หก ช้อนชา และไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ประเทศไทยยังเป็นประเทศที่มีการบริโภคน้ำอัดลม ขนมหวาน น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย และกะทิ ในปริมาณมากอันดับต้นๆของโลกเลยครับ และนี่เป็นสาเหตุของอัตราการเป็นโรคเบาหวานที่สูงที่สุด และคาดว่าจะถึง สี่จุดเจ็ด ล้านคนในอนาคตอันใกล้นี้ สิ่งที่น่ากังวลมากกว่าคือประมาณ หนึ่งในสามของผู้ป่วย ไม่ได้ตระหนักผลถึงที่จะตามมาจากโรคเบาหวานที่คาดเดาไม่ได้ และ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยที่ควบคุมระดับน้ำตาลในร่างกายไม่ได้ ทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนเช่น โรคหัวใจ โรคไตวาย ตาบอด และจากการสำรวจสุขภาพและการเจ็บป่วยแห่งชาติ พบว่า สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยมีอาการแทรกซ้อน เสี่ยงที่จะพิการต้องตัดแขนตัดขา และในประเทศไทยมีผู้ป่วยเบาหวานที่เสียชีวิตในแต่ละปีถึง แปดพัน ราย ดังนั้นผู้ป่วยจำเป็นต้องติดตามระดับน้ำตาลในเลือดของตนเองอย่างใกล้ชิด เพื่อป้องกันไม่ให้การป่วยเล็กน้อย กลายเป็นภาวะร้ายแรงถึงขั้นคุกคามถึงชีวิตได้ มีเพียงการรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในที่ปลอดภัยเท่านั้น ที่สามารถป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่เป็นอันตรายได้ ผมและเพื่อนร่วมงานได้ทำการศึกษาและวิจัยกันอย่างหนักในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา เพื่อค้นหาวิธีแก้ไขในการช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือด โดยที่ไม่ต้องพึ่งยาตะวันตกหรืออินซูลิน ในที่สุด เราก็ค้นพบ Hevisure Gold ซึ่งเป็นสุดยอดในการรักษาโรคเบาหวานเพียงดื่มนม Hevisure Gold สองแก้วต่อวันเท่านั้นนะครับ ผู้ที่เป็นโรคเบาหวานชนิดที่หนึ่งและสอง จะสามารถลดน้ำตาลในเลือดให้กลับไปที่ ห้าถึงหก มิลลิโมลภายใน สามสิบ วันได้อย่างแน่นอนครับ ช่วยหลีกเลี่ยงโรคแทรกซ้อนที่เป็นอันตราย และช่วยให้อายุยืนยาวขึ้นครับ ทำไมผู้ป่วยเบาหวานถึงควรเลือก Hevisure Gold แทนการใช้ยาตะวันตกหรืออินซูลิน ซึ่งอย่างแรกผมรับประกันว่านม Hevisure Gold มีผลต่อกลไกการผลิตอินซูลินของร่างกายได้โดยตรงและรวดเร็ว นี่เป็น ผลิตภัณฑ์นมเบาหวานเจ้าแรกแห่งประเทศไทย ที่ใช้สารออกฤทธิ์อินซูเมต ซึ่งหลากหลายการวิจัยได้พิสูจน์แล้วว่า อินซูเมต ช่วยกระตุ้นการทำงานของตัวรับอินซูลิน ซึ่งจะช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด หากระดับอินซูลินลดลง ร่างกายจะไม่สามารถดูดซึม กลูโคสจากเลือดได้ และจะไม่สามารถเผาผลาญคาร์โบไฮเดรตไขมัน โปรตีนได้ ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหัน เมื่อใช้ Hevisure Gold ครบคอร์สแล้ว ปริมาณอินซูลินในร่างกายจะถูกสร้างขึ้นให้เพียงพอต่อกระบวนการเผาผลาญ ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และป้องกันภาวะที่แทรกซ้อนที่เป็นอันตรายได้ครับ อย่างที่สอง Hevisure Gold เห็นผลเร็วและเห็นผลอย่างชัดเจน ผู้ป่วยที่ใช้ Hevisure Gold เพียงแค่ สอง แก้วต่อวันเป็นประจำนะครับ จะได้รับประโยชน์อันน่าอัศจรรย์ ที่ผลิตภัณฑ์อื่นไม่สามารถให้ได้ในระยะเวลาอันสั้น อาการต่างๆ เช่น ตาผ้ามัว ชาตามแขนขา คันตามผิวหนัง หรือปัสสาวะบ่อยในตอนกลางคืน และจะดีขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากการใช้งานเพียงแค่ สิบสี่ วันเท่านั้นนะครับ หลังจากการใช้นม Hevisure Gold ประมาณ สามสิบ วัน สารอินซูเมตจะช่วยส่งเสริมการผลิตอินซูลิน และช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในระดับที่ปลอดภัยที่ ห้าถึงหก มิลลิโมล และรักษาเสถียรภาพในระยะยาว และอย่างสุดท้าย ผู้ป่วยโรคเบาหวานที่ใช้ยาตะวันตกมากเกินไป จะทำให้เกิดผลข้างเคียง เช่น เป็นโรคกระเพาะ ตับถูกทำลาย ดื้อยา ร่างกายมีความร้อนเป็นต้น การฉีดอินซูลินอย่างต่อเนื่อง ทำให้เกิดอาการเจ็บปวด และ อาจจะต้องเผชิญกับภาวะแทรกซ้อน เช่น โซโมจิ ไม่สามารถควบคุมน้ำหนักได้ แพ้อินซูลิน ภาวะไขมันพอกตับ ซึ่งในขณะเดียวกัน การใช้นม Hevisure Gold ที่มีส่วนผสมจากธรรมชาติและปลอดภัย คุณสามารถควบคุมน้ำตาลในเลือด โดยไม่มีผลข้างเคียงใดๆเลยครับ ผู้ป่วยโรคเบาหวานไม่ควรใช้นมวัว นมแพะ แต่ควรเลือกนมถั่วแทน เพราะนมถั่วเป็นแหล่งโภชนาการที่มีค่า จี ไอ ต่ำ ไม่มีคอเลสเตอรอล ไม่ทำให้น้ำตาลในเลือดเพิ่มขึ้น Hevisure Gold เป็นผลิตภัณฑ์นมวีแกน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สกัดจากถั่ว สิบเอ็ด ชนิดที่มีคุณค่าทางโภชนาการ นำเข้าจากสหรัฐอเมริกา เช่น แอลมอนด์ พีแคน ถั่วดาวอินคา ลูกซัด ถั่วเหล่านี้อุดมด้วยวิตามิน แร่ธาตุ และโอเมก้า ดีต่อหัวใจ ไม่เป็นอันตรายต่อไต และช่วยลดอาการปวดตามร่างกายที่เกิดจากการมีกรดยูริกมากเกินไป Hevisure Gold ปลอดภัยสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานทุกประเภท รวมถึงผู้ที่มีโรคอื่นรวมด้วย เช่น โรคหัวใจ ความดันโลหิต ไขมันในเลือดสูง ผู้ที่ทานมังสวิรัติ ผู้ที่แพ้แลคโตส จากการทดสอบจริงในผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานมานาน ดูดซึมยาก และผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวอื่นๆ รวมด้วย ล้วนได้ผลลัพธ์ที่ดี น้ำตาลในเลือดจะถูกควบคุมให้อยู่ในเกณฑ์ปลอดภัยที่ หกถึงเจ็ด มิลลิโมล หลังจากการใช้งานเพียงแค่ สามสิบ วันเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องกลัวภาวะแทรกซ้อนอีกต่อไป ผลิตภัณฑ์นี้ได้รับอนุญาตจากกระทรวงสาธารณสุข และได้รับการรับรองความปลอดภัยของ จี เอ็ม พี เอฟ ดี เอ ฮาลาล ดังนั้นคุณสามารถวางใจและไว้ใจได้เลยครับ ผู้ป่วยหลายคนที่ใช้เป็นเวลาประมาณ หนึ่ง เดือน พบว่าน้ำตาลในเลือดลดลงเหลือ ห้าถึงหก มิลลิโมล พวกเขาคิดว่าโรคนี้หายดีแล้วจึงหยุดใช้ Hevisure Gold นี่เป็นการตัดสินใจที่ผิดครับ ผมแนะนำให้ทุกคนอย่าหยุดกลางคันแบบนั้น ควรดื่ม Hevisure Gold อย่างน้อย สาม กระป๋อง เพื่อให้ระดับน้ำตาลในเลือดคงที่ยาวนานครับ